ชุดละสองพันน่ะโอ้โหสุดยอดจริงๆ
อุกแทบสวยจนขาลอยแทบยืนบ่ไหวปล่อยออกมาได้จังได้โอ้ยอุกหลายสิตายหา ตอนเศร้าวุ่นวายตอนบ่ายตื่นเต้นเย็นกินน้ำตาก็ย้อนหวยดังนี่ละก็เลยซื้อนำเขา กะว่าสิเศร้า เศร้าสื่อแล้วลันนาโตนี่ดังกักเพิ่นว่าสุดท้ายอายต้องเศร้า อันยามเฮาบ่ซื้อก็ถือกเอาถือกเอาก็เลยลองซื้อนำเขาเป็นไดละเฮาต้องเศร้าตามเคย โบราณเพิ่นเว้าซื้อหวยได้แต่กระดาษคันเก็บเงินไว้มาซื้อศาสตร์พอได้ปู กัน กะแม่นละเนาะเพราะเบิดไปตั้งหลายพันพอได้ซื้อศาสตร์ปูซื้อพันคงจะมันหอมว่า แต่บอเป็นอย่างงวดนี้ไม่ถูกไม่เป็นไรงวดหน้าค่อยว่ากันไหมงวดนี้เหตุใจหันละ สิจัดเก่งๆจนเจ้ามือเจ๊งคือว่าหากถึงหวยวันใดสิซื้อศาสตร์มาเหตุคือว่าโอ้ย ฟ้า ลือ
อันนี้อันนี้ผมพูดในเอ้ยอันนี้ผมพูดในความรู้สึกจริงๆนะ
อ่ะ
ผมคิดว่ามันจะออกจริงๆห้าเจ็ดนั่น ผมไปซื้อทุกเจ้าคืออั้นทุกเจ้าเลยมาแน่ว่ะงวดนี้มาแน่ ผมเลยไปไล่ตามลอตเตอรี่ทุกที่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณไปไปถามถามคนขายลอตเตอรี่ใช่ไหมเขาเขาบอกว่าเขาอั้น
ใช่
เขาพูดยังไม่จบหรือเปล่าเขาปวดขี่เปล่าเขาอั้นตอนคุณซื้อน่ะ
ไม่ไม่ ผมว่างวดนี้แหละมาแน่เพราะว่าแปดแปดมาแล้วแต่มันไปออกธนาคารออมสิน
อย่าไปเชื่อไปไปครับเห็นไหม
เฮ้ย เราอยู่ได้ด้วยความหวังคุณจะไปกลัวอะไรเนี่ย
คุณเชื่อไปไปโอริโอเห็นไหมคุณคุณถูกหวยกินงวดก่อนนี่ แต่ถ้าเกิดคุณเชื่อนุกธนดลเห็นไหมตามเพลงเมื่อกี้ซื่อสัตย์มากอะยังพ่อได้ปู นั่นมาเอา
โอ้ ยสิไปบอกน้ำเขา
ซื้อเสือมาถึงจะไม่ได้ปูทำอะไรกันแต่เราก็นั่งกินข้าวได้เอาไปทะเลได้ไหมไปทะเลแล้วก็ไปปูไปเขาก็ไปปู
ป้าทำไม
ถ้าเขาถ้าเขาห่างกับปูไม่ได้
ทำไมวันนั้นตอนซื้อสิบห้าใบหวังว่าจะเอาเงินเก้าสิบล้านน่ะบริหารเงินแล้วนะเก้าสิบล้านจะทำอะไรบ้าง เป็นไงทีนี้
นี่แหละครับช้างเท้าหน้าที่คู่ควรที่จะเป็น
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาได้เงินมาเก้าสิบล้านปุ๊บ แบ่งให้ผมไปแล้วแปดสิบเก้าล้าน
เฮ้ย
ที่เหลือที่เหลือ พี่ป๊อปพี่แก้มพี่อบแบ่งปีคนละล้านโอ้ยหมดเลยเหรอนุกเก้าสิบล้าน
เดี๋ยว แปดสิบเก้าล้านก็เหลือล้านหนึ่งสิเขาสามคนจะไปเอาคนละล้านได้ยังไง
ไม่ล้านหนึ่งแบ่งกันเนี่ยสามคนอ่า
แล้วผมเหลืออะไรเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรถึงคุณจะเอาไปแปดสิบเก้าล้านไม่เป็นไรผมไม่เหลือก็ช่างเดี๋ยวผมอยู่กินกับคุณทั้งตลอดชีวิตก็แล้วกัน
ไม่ได้ ให้แล้วคือให้เลยสิ
คุณจะกล้าทิ้งเพื่อนคนนี้เหรอคุณเอาไปแปดสิบเก้าล้านพี่เขาเอาไปล้านหนึ่งสามคนผมไม่เหลืออะไรนะผมเหลือแต่
อ่ะ
บอกว่าได บอกว่าไดวะ
คุณดู ผมผมแปดสิบเก้าล้านใช่ไหมพี่เขาล้านหนึ่งหารสามใช่ไหมเดี๋ยวผมจะถามว่าพี่เขาจะจะเลี้ยงคุณไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเลี้ยงข่อยข่อยไปยุ่งเขาซะ อย่าเลี้ยงข่อย
ไม่ใช่ล้านหนึ่งนุกธนดลบอกจะแบ่งให้สามพัน
สามพันจริงๆครับให้เขาสามพันเฉยๆผมถูกเก้าสิบล้านผมแบ่งให้เลยคนละสามพันแล้วพาเขาไปกิน
สามพันไปทำอะไรล่ะ อ่า สามพันเป็นเก้าพัน
เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวเขาข้าวอาหารตามสั่ง
โอ้กี่ได้ค่ะก็ ไม่ป๋าเลย
ไม่เป็นไรเอาไปเลยเอาไปเลยเก้าสิบแปดสิบเก้าล้านเอาไปผมพร้อมที่จะอยู่กินกับคุณตลอดชีวิต
หลังจากที่ฮะ
และไอ้ไอ้ไอ้คำที่ผมกำลังจะพูดเมื่อกี้ถ้ามันพูดออกไปได้นะรับรองหนึ่งเม็ดเต็มๆอ่ะฮาคืนฮาคืนอ่ะ
เหรอ
แต่มันพูดไม่ได้ไงมันไลฟ์สดไง
เฮ้ย
ถ้าคุณเอาถ้าคุณเอาของผมไปหมดแล้วใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวนะเอาเดี๋ยวผมเซ็นเซอร์ให้มา อ่ะ
มันจะดีไหมไป
ตืดตืด
ตื่นเช้าไม่สิงถักมาได้เลย
อุ้ย พี่สิงห์พี่สิงห์ไม่ว่างตอนนี้ผมเชื่อ
เอาเอาก็เอา
เอา
คุณจะเอาผมไปแปดสิบเก้าล้านเลยเหรอไป
ตืดตืด
เอา
ถึงที่เซ็นเซอร์ยัง
ร้องเพลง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 ซะ
บอก หลังจากนุกธนดลร้องมาประมาณสิบห้าเพลงแล้วไปไปเรื่อยก็ถึงทีของเขาแล้วที่จะได้ร้องเพลง หนึ่งผลงานเพลงครับที่เอามาฝากทุกๆท่านในวันนี้ครับ ไปครับ